ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
พอช่วยพ่อแล้วก็นึกว่าเออเนี่ย ชีวิตเราไม่ได้เกิดเป็นคนใช้นี่ ท่านรักความก้าวหน้าต่อไปไปอยู่หลวงปู่ดีกว่า นะความเป็นคนใช้ก็สิ้นสุดลงเหมือนกัน นี่ท่านยังไงอ่ะท่านก็คิดในใจต้องไปอยู่หลวงปู่แหละ ก็ทำงานมั่นหนักกว่าเดิม ปกติก็ขยันแล้วขยันจนไม่มีใครเหมือนแล้วก็ทำหนักกว่าเดิมอีก พอสบโอกาสขอรางวัลเจ้านาย รางวัลนี้ท่านขอไม่เหมือนใครนะ ไม่มีใครขออย่างนี้ด้วย ขออะไรเป็นรางวัลขอศีลเป็นรางวัล เราเคยเจอลูกเจอหลานเจอคนใช้เจอลูกน้องไหมเฮ้เฮ้เจ๊เจ๊ปีนี้อั่งเปาไม่เอาขอถือศีลพระธรรมกายเดือนนึงเคยเจอไหม หรือลูกเราปีนี้ไม่เอาเกมไม่เอามือถือไม่เอาทั้งนั้นแหละขอบวชเคยเจอไหม เออคุณยายเราเนี่ยไหมขอศีลเป็นรางวัล ถ้าจะเอาแก้วแหวนเงินทองโอ้เจ้านายก็อยากให้อย่างนั้นโอ้โหไม่เคยเคยเจอใครขยันขนาดนี้มาก่อนนี่นะไว้ใจทุกอย่างเนี่ยแต่ไม่เอาเอาขอศีล เพราะความเป็นคนใช้มันถือศีลมันไม่ค่อยสะดวก อยากถือศีลแปดสมบูรณ์ โอ้โหเจ้านายก็อาเต็มใจ แล้ววันแรกคุณยายสุขก็พาไปกราบหลวงปู่ ที่วัดปากน้ำเจอกันครั้งแรกหลวงปู่ท่านก็มองหน้าคุณยายนิ่งๆก็พูดภาษาท่านว่า มึงมันมาช้าไป คุณยายก็ไม่รู้แปลว่าอะไรจริงๆก็มาเร็วแล้วนะ เออแปลว่าอะไรมึงมาช้าช้าไป หลวงปู่ท่านรู้เนี่ยคุณผลทำมาแล้วมือหนึ่งมาแล้ว แต่คุณยายไม่รู้หรอกไม่รู้ตัว หลวงปู่เรื่องส่งคุณยายเข้าโรงงานทำวิชาเลย โรงงานทำวิชาสมัยก่อนก็คือเป็นที่รวบรวมเนี่ย ผู้ที่นั่งสมาธิได้เยี่ยมยอด มีพระมีสามเณรมีแม่ชี นั่นแหละ เยี่ยมยอดระดับนั้นก็ใจสว่างมากเหมือนพระอาทิตย์เที่ยงวันเต็มท้องฟ้าทั้งห้องเลย นั่นคนชุดนี้เป็นนรสอนนี่นิดเดียว อ่าแล้วก็เรียนวิชาพิสดารขึ้นไปเรื่อยๆวิชาเนี่ย ผลิตฝนก็ได้ดับฝนก็ได้ในโรงงานวิชาก็ทำมันเก่ง ช่วยมนุษย์ช่วยหลายๆอย่างช่วยหมด แต่เข้าที่นี่ใจต้องสว่างมาก ปกติที่เข้าที่นี่ก็ต้องมีพระพี่เลี้ยง แม่ชีพี่เลี้ยงมาทดสอบว่าเห็นจริงหรือเปล่าเพราะธรรมะนี่นะถ้าเห็นไม่จริงมันเดาถามอีกคำถามก็รู้นี่มันมั่วเอา มันจำไม่ได้มันต้องเห็นจริงถามไม่ทีก็รู้เรื่องนี่มั่ว ถ้ามั่วเดี๋ยวโดนหลวงปู่ดุอ่าถ้าคนเห็นธรรมะจริงจะตอบได้ทุกคำถาม ทีนี้คุณยายก็เป็นกรณีพิเศษไง ไม่ต้องผ่านพี่เลี้ยงส่งเข้าไปเลย นี่ตอนคุณยายท่านอยู่บ้านคุณนายเรียบเนี่ยไม่ค่อยได้นอน ท่านเลยผอมมาก ผอมบาง สะพรั่งด้วยเส้นเอ็นตาโหลลึกผมยาว คนที่วัดปากน้ำคิดถ้าเป็นโรคร้ายก็คือเป็นวัณโรคหรือทีบี สมัยก่อนโรครุนแรงนะ คนก็รังเกียจท่าน ไปถึงวันแรกก็ได้เตียงเก่าๆมุ้งเก่าๆขาดแล้วส่งกลิ่นแล้ว เน่าแล้วงี้ไง เออคุณยายเป็นคนที่แปลกคงหาได้ยากในโลกจริงๆคือคงไม่มีแล้วล่ะ คุณยายเราไม่เคยน้อยใจในชีวิต ในห้องนี้ใครไม่เคยน้อยใจในชีวิตบ้าง เนี่ยแม้จะชายชาตรีก็ตามนี่นะ คุณยายเราไม่มีโอ้โหอัศจรรย์มาก ชีวิตท่านไม่เคยน้อยใจ ไม่มีปมด้อยมีแต่ปมดีท่านฝึกตัวตลอดเป็นชาวนาก็ไม่น้อยใจนะพยายามฝึกไปเรื่อยๆจนเป็นครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เพราะบางคนเสียเวลาก็น้อยใจเยอะมาก น้อยใจเนี่ยหลวงพ่อไปก็เห็นความดีตัวเองน้อย บางคนพยายามดูกระจกนะไปหาปมด้อยนะ นอกจากเราขี้เหร่แล้วเราเซ่อแล้วมีเหล็กไม่พยายามหาทุกวันเลย ยิ่งหาก็ยิ่งช้ำใจหาไปทำไม มันไม่มีแรงไง แต่ท่านไม่สนใจอะฝึกตัวตลอด เนี่ยเพิ่มพูนความดีหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง ไม่มี เตียงเก่าเลยท่านก็ซ่อม เตียงสกปรกก็ทำความสะอาด เตียงมีตัวเลือดก็จับมันออก กลางคืนมันยังอยู่มันออกมาหากินเลือดคุณยายท่านก็เตรียมกระโถนเอาไว้ ไม่ได้โมโหมันไม่หน้าที่มันต้องกินเลือดเราพอกินเสร็จก็ใส่กระโถน ก็ไปปล่อยไม่ก่อนตัวเลือดก็หมดจากเตียง ท่านก็หลับเป็นสุข เนี่ยมุ้งเก่าก็ซักมุ้งขาวก็ปะก็แค่นั้นแต่ถ้าเขาสะอาดบ่อยๆจนสะอาด เนื่องจากว่าท่านเป็นคนรักความสะอาดอยู่แล้วสุดท้ายเองเตียงสะอาดที่สุด ในห้องเลยแม้แรกๆจะสู้เขาไม่ได้ตอนหลังทุกคนในห้อง นิยมมานั่งเตียงคุณยายว่าสะอาดสุด อย่างนี้ไงเพราะชีวิตท่านคือมาถึงมันท่านไม่ได้น้อยใจนะเออเราได้ของเก่านั้นพัฒนาตลอด ท่านจะฝึกตัวตลอดไม่เคยน้อยใจไม่เสียเวลา น้อยใจฟรี ไม่น้อยใจเสียเวลาเอาว่ามีแค่ไหนต้นชนชีวิตเราฝึกใหม่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอ่ะตอนไปทานข้าวเนี่ยโอ้โหโดนอีกแล้ว เมื่อคนแจกข้าวเนี่ยถ้าเป็นโรคร้ายก็รังเกียจชัดเจนเนี่ยมันก็เอาตักข้าวแล้วใส่ด้วยความไม่เต็มใจให้มันเสือให้กินเนี่ยบึกบึกอย่างนี้ โอ้เป็นเราเนี่ยคนแจกไม่เต็มใจให้นี่นะเป็นเราไม่กิน นะ ใช่ไหมอด เอาคุณยายท่านไม่สนใจคนแจกนะหน้าตาบึ้งตึงไม่เกี่ยวกับการกิน ข้าวนี่หลวงปู่เลี้ยงหน้าที่กินให้อร่อยเป้าหมายชัดเจน ใช่ไหมโอ้ท่านกินอร่อยเหมือนเดิม นี่ตักข้าวไปขอข้าววงเนี่ยโอ้เขาไม่ให้ข้าววงที่ดู เป็นเรานี่นะโอ้โหอย่างนี้ดูถูกเป็นล้มโต๊ะเลย เอ๊ะคุณยายไม่มีโมโหนะฉันเฉยๆอ้าวแม่เข้าวงมันก็ไม่ได้ว่าอะไร เอออยู่คนเดียวดี กินอะไรตามใจชอบเลิกตอนไหนก็ได้โอ้โหคิดได้ยังไง มาถือสาคุณยายนั่นแปลกนะไม่ถือสาใครเนี่ยโอ้ไม่น่าหลวงปู่แล้วรู้ในขุนผลว่าใจท่านนิ่ง ไม่ขุ่นมัวเลยเนี่ยใครจะดูถูกใครยังไงไม่ขุ่นมัวนี่นะ ยากมาก ทำอะไรก็ไม่ขุ่นเนี่ยโอ้โหเพราะนั้นธรรมะพอพื้นฐานใจไงตามมันต่อธรรมะเร็วมากเพราะว่าใจไม่ไม่ขุ่นอยู่แล้ว ดีมากเร็วมากฝึกนิดเดียวไปไกลเลย ไม่เหมือนพวกเราพวกเราเก่งกับคุณยายเพราะว่าเราสามารถขุ่นได้ทุกเรื่อง เรื่องไหนนะก็โมโหหมดถูกไหมพูดผิดคำก็โมโหตัดหน้าเราก็โมโหไอ้นี่ก็โมโห อะไรก็โมโหทั้งวันทั้งคืนกลางวันก็เป็นควันกลางคืนก็เป็นไฟ ไอ้นี่เราเก่งอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นนั่งธรรมะยากไม่เลิกนิสัยนี่ยุ่งนะ ก็มันขูนกว่าจะมันนั่งที่ก็ล้าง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 เช้าขูนอีกแล้ววันวันเอาแต่ขูนอย่างนั้นแหละ เสียเวลาเนี่ยแต่คุณยายเราครูเราเห็นไหมไม่ยอมขุนเนี่ยใสอย่างเดียวนี่ไงสุดท้ายแม่คุณคุณยายจะมาทีหลังจะรับเป็นหัวหน้าชั้นไปเลยสว่างกว่าใครในห้องเพราะว่า ใจท่านเป็นแบบนี้ โอ้ฝึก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 ตัวตลอด เออไม่เก่งไม่อะไรฝึกทั้งวันทั้งคืนฝึกทั้งสุดท้ายก็เลยแซงหน้าไปหมดเลย ไม่สนใจไม่น้อยใจเอาแต่ฝึกฝนนั่นแหละฝึกตัวตลอดมีกำลังใจตลอดมีแค่ไหนฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปอยู่ในแนวหน้าเลยชั้นหนึ่ง อย่างนี้ต่างหาก ตอนหลังก็เลยว่าหวังใจโอ้โหวิชาเชี่ยวที่สุดเลยเพราะท่านสว่างกว่าใคร เราครบเดือนแล้วก็นึกถึงแล้วอ้าวเราไม่กลับแล้วจะบวชแหละ นั่นแหละก็ปรึกษากันอย่างสุขเห็นด้วย บวชพร้อมกันก็เลยเป็นทั้งครูทั้งอาจารย์เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ทั้งน้องรักกันมากทั้งคู่ พอบวชแล้วเป็นแม่ชีรุ่งเช้ามาหลวงปู่ท่านดีใจนะเพราะอยากให้บวช นั่นแหละ แต่เจ้านายมาตามตัวไม่ค่อยดีใจหรอกอ้าวบวชไปแล้วทำยังไง ก็อะไรอาวรณ์แต่ก็เสียดายเพราะว่าลำพึงลำพันมาตลอดชีวิตจะหาคนอย่างคุณยายไปหาเถอะท่านจักรวาลไม่เจอ รับผิดชอบยิ่งกว่าเจ้าของบ้านอีก นั่นแหละท่านไปดูบ้านกันนั้นท่านถือว่าทำยิ่งกว่าเจ้าของบ้านอีก งั้นไม่รักก็ต้องรักเพราะว่าท่านดูแลไปดูแลสมบัติเขาให้ดี ยิ่งอยู่เป็นแม่ชีก็ยิ่งธรรมะเชี่ยวไปเรื่อยๆเชี่ยวชาญตอนหลังยิ่งคุณยายมีหน้าที่นั่งสมาธิยิ่งชอบใหญ่ แล้วยิ่งธรรมะเชี่ยวเนี่ยสมัยหลวงปู่ณรงค์นั่งธรรมะจริงจังนะชุดนี้เนี่ยฤทธิ์เยอะช่วยแก้ภัยปัญหามนุษย์ได้ ต้องนั่งต่อเนื่องนะ คนละกะละหกชั่วโมงคุณยายนั่นน่ะท่านได้กะดึกด้วยเนี่ยเที่ยงคืนหกโมงเช้ากะหนึ่ง แล้วเที่ยงวันหกโมงเย็นอีกกะหนึ่งนะ คุณยายท่านแล้วกะที่ง่วงนอนด้วยนะกะนี่ยาก ถ้าเป็นหัวหน้ากะที่กำลังง่วงๆเนี่ยก็ดูเที่ยงคืนอย่างนี้คิดดูก็เที่ยงวันนี่น่านอนทั้งนั้นนะ แต่ถ้ามากะดีนะแล้วไม่ได้นั่งวันเดียวนะนั่งเป็นปีอะไรได้ปีนะ เราทดลองดูได้วันนี้นะเอาหกชั่วโมงรวดนี่นะ แถมที่พิงให้ก็ได้คุณยายถ้าไม่มีที่พิงนะ พวกเราพิเศษให้ที่พิง นั่นแหละนั่งทีเดียววันวันเดียวเข็ดเลยพอนั่งครบแล้วเพื่อนต้องมาแงะขาเราออก อย่านึกว่าง่ายนะคนถ้าเกิดจะนั่งได้มันต้องธรรมะดีดิ่งเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้านั่งธรรมะไม่ดีเนี่ยโอ้ยบิดแล้วบิดอีกบิดแล้วบิดอีกแค่นี้ยังบิดหลายรอบเลยบิดก็บิดไปก็บิดมาเนี่ยนะ เนี่ยเออคุณยายท่านนั่งสมาธิ ท่านดิ่งธรรมะไปเรื่อยๆเลยโอ้โหยิ่งสว่างสวัยยิ่งมีฤทธิ์ไปเรื่อยๆเป็นมือหนึ่ง นั่งรวดเดียวหกชั่วโมงรวดเดียวหกชั่วโมงนี่ ต้องแข็งแรงมากกายต้องแข็งแรงแล้วก็ต้องสมาธิต้องดี คนร่างกายไม่แข็งแรงสมาธิไม่ดีนี่นั่งไม่ได้หรอกขนาดนี้ นั่งหลายหลายปี เวลามีมีปัญหาบ้านเมืองมีอะไรก็ตามเขาช่วยทุกเรื่อง อย่างสงครามโลกเนี่ยหลวงปู่ท่านก็เห็นเนี่ยประเทศไทยก็โดนหนักหน่อยเนื่องจากว่าฝรั่งเนี่ยเขาจับมือกันถล่มประเทศไทย อังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาหาว่าไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ระเบิดบรรลมอ่ะ โดนหนักหลวงปู่กับทีมงานที่เขาถึงวิชาธรรมกายก็พยายามอาศัยวิชาธรรมกาย ก็ทำให้มันเสียหายน้อยที่สุด ให้คนทิ้งระเบิดมันเห็นผิดเช่นเห็นแม่น้ำเป็นถนนถนนเป็นแม่น้ำมั่งป่าเป็นเมืองเมืองเป็นป่าไงให้คล้ายๆกับมองผิดอย่างเงี้ย สุดท้ายสงครามก็จบลง ในที่สุด พอถึงปีสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยหลวงปู่ท่านป่วยหนัก นั่นก็รู้คราวนี้ป่วยหนักจริงๆเนี่ยกับประชุมลูกศิษย์เลยว่าอีกห้าปีจะมรณภาพบอกล่วงหน้าห้าปีนะ ถ้าไปแล้วอย่าอย่าท้อแท้เบื่อหน่ายในการสอน วิชาธรรมกายนี่นะมันหายไปจากโลกสองพันกว่าปีแล้วตั้งแต่พศห้าร้อย หลังพุทธปรินิพพานหายไปแล้ว ไม่มีใครเข้าถึงเลย หลวงปู่ถึงเอาคืนมาได้มาเมื่อปีสองสี่หกศูนย์ เก้าสิบปีที่ผ่านมานี่เอง ยากต้องสละชีวิตเป็นเดิมพันสองคราทีเดียว เพราะฉะนั้นเองอย่าเบื่อหน่ายเราคือมาลำบากนะวิชานี้ทำให้มนุษย์พ้นทุกข์ได้ พอสั่งแล้วก็ตามนี่นะอีกห้าปีหลวงปู่ไปจริงๆสามกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์สองก็จากไปจริงๆ หลวงปู่ไม่อยู่แล้วลูกศิษย์บางคนก็อะไรกลับไปเยอะเลยหนีกลับไปอยู่บ้านเยอะแต่คุณยายท่านเป็นคนที่เคารพรักครูบาอาจารย์มากหนักแน่น สิ่งไหนครูบาอาจารย์สั่งไว้จะทำให้ได้ บอกให้วิชาธรรมกายทั่วโลกท่านก็จะสู้แม้มีคนเดียวก็สู้ ไม่ได้โอ้หลวงปู่เอาเงินมาจากไหนที่ยังไม่มีเลยไม่ได้กังวลเชื่อมัน ครูเราบอกเอาไปทั่วโลกก็จะสู้ หนึ่งเดียวก็สู้ อย่างเงี้ย ทีนี้จะเริ่มสอนก็พอดีคุณจะสุป่วยซะก่อน ในสุดนี่ท่านบั้นปลายท่านเป็นมะเร็งที่มดลูก ทำวิชาก็จริงบุญก็เยอะแต่ก็มีกรรมเนี่ยมันคนละตัวเนี่ยมาตัดรอน มันก็มีเหมือนกัน ไอ้กรรมในกรรมเจ้าชู้เนี่ยบางทีมันส่งผล เนี่ยมันกลิ่นก็เน่ารุนแรง คนอื่นไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้หรอกมันเน่ามาก นะกลิ่นมันเน่ารุนแรงมาก คุณยายท่านเคารพครูบาอาจารย์มาก กตัญญูเป็นเลิศเลย นึกถึงพระคุณของคุณยายทองสุขที่ที่ท่านเข้าถึงพระธรรมกายได้เนี่ยพระคุณอันนี้ ทดแทนไม่หมด ถ้าไหร่ก็ทดแทนไม่ได้เนี่ยคนอื่นนี้ท่านดูแลเอง กลิ่นอันเน่ารุนแรงอย่างนี้แต่อยู่สักนาทีคนก็ทนไม่ได้แล้วแต่คุณยายอยู่เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี ท่านอยู่ด้วยความกตัญญูเป็นเลิศ นะสิ่งนี้ก็ทนได้นะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่จะเน่าก็ตามเนี่ยซักให้ใหม่ทุกวันไม่เบื่อ แต่ก็เป็นการตอบแทนพระคุณ นั่นแหละดูอะไรนะจาคาตักไปเลย คนอื่นนี้หมดท่านอยู่ นั่นแหละ พอจาคาตักก็จัดงานสมเกียรติงานศพไปสมเกียรติให้สมภูมิเลยแหละครูบาอาจารย์ท่านอย่างดีเยี่ยม จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มมาทำงานใหญ่นี่ไง อันสิ่งที่คุณยายท่านตอบแทนพระคุณครูบาอาจารย์อย่างเยี่ยมเอาชีวิตเป็นแรกเลยนะ วันสุดท้ายเองท่านก็ได้ศิษย์เจ้ากตัญญูมีหลวงพ่อธรรมะกับลูกศิษย์ทุกคนก็รักคุณยายนี่นะก็ได้คืนมา วันสาระล่างโอ้หลวงพ่อนันที่ว่าจัดงานสมเกียรติยิ่งใหญ่มากให้คุณคุณยายอลังการทีเดียว สิ่งนี้คุณยายท่านทำมาก่อน ความกตัญญูดีนะกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ทำเถอะ